ท่านผู้ชมเคยมีประสบการณ์การเวฟอาหารแล้วปรากฏว่าเวฟไปแล้วเนี่ยมดอ่ะไม่ตายนะครับแบบว่าใส่จานเข้าไปปุ๊บมีอาหารอยู่เปิดออกมาอาหารเนี่ยสุกโอ้ควันขึ้นเลยแต่มดเนี่ยมันไม่ตายเอ้าอาหารยังสุกทำไมมดยังไม่ตายได้เลยครับวันนี้เรามาหาคำตอบกันใน Mystery World กันเลยดีกว่าเรามาอธิบายวิธีการทำงานง่ายๆของไมโครเวฟให้กับทุกคนได้ฟังกันก่อนดีกว่านะครับไมโครเวฟเองเนี่ยนะครับผมมันทำงานโดยสร้างคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทุกคนแล้วจากนั้นเองเนี่ยนะครับไอ้คลื่นตรงนี้เนี่ยนะครับผมมันถูกสร้างออกมาจากหลอดแมกนีตอนแล้วก็จะส่งคลื่นเนี่ยเข้าไปในไมโครเวฟนะครับผมในเตาไมโครเวฟเนี่ยแหละพอคลื่นถูกส่งเข้าไปเนี่ยมันก็จะสะท้อนไปมานะครับผมจนเกิดสิ่งที่เรียกว่าการแทรกสอดซึ่งมันก็คือการเสริมแล้วก็หักล้างกันไปกันมาเองเนี่ยจนคลื่นนะครับผมกลายเป็นคลื่นที่เราเรียกกันว่า stand wave หรือว่าคลื่นนิ่งแล้วคลื่นนิ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็จะเข้าไปในอาหารที่อยู่ของเราเนี่ยจะทำให้โมเลกุลของน้ำที่มันอยู่ภายในอาหารนะเกิดการสั่นสะเทือนจนเกิดเป็นความร้อนขึ้นมาและอาหารก็จะสุกขึ้นมานั่นเองนะครับแต่ทีนี้เองเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผมในไมโครเวฟเนี่ยเวลาส่งคลื่นเข้าไปถูกไหมมันไม่ได้ร้อนเหมือนกันทุกจุดนั่นเองนะครับผมมันก็จะมีบางจุดที่ไม่ร้อนอยู่ด้วยนะครับนั่นเป็นข้อแรกที่ทำให้มดเนี่ยไม่ร้อนตายนะครับมดก็จะสามารถอยู่ในจุดที่ไม่ร้อนได้นะครับนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับมดเนี่ยยังมีคุณสมบัติพิเศษที่ค่อนข้างจะเหมาะกับความเอาตัวรอดในไมโครเวฟได้เลยนะครับหนึ่งเลยนะครับผมตัวของมดเนี่ยมันเล็กเกินไปครับขนาดของมดเนี่ยเล็กเกินที่จะมีเอฟเฟกต์จากคลื่นไมโครเวฟที่มันส่งเข้ามาจากความยาวคลื่นเนี่ยความยาวของคลื่นน่ะมันยาวกว่าตัวของมดนั่นเองนะครับผมสองนะครับตัวของมดเองเนี่ยมีน้ำน้อยเกินไปนะครับที่จะมีผลต่อคลื่นไมโครเวฟที่อยู่ข้างในได้เพราะอย่างที่บอกคลื่นตรงนี้ที่มันกลายเป็นคลื่นนิ่งหรือว่า stand wave อ่ะจะเข้าไปทำให้น้ำในอาหารเนี่ยมันเกิดการสั่นสะเทือนแต่ตัวของมดเนี่ยมันมีน้ำน้อยเกินไปนั่นเองนะครับแล้วก็เรียกได้ว่านะครับผมตัวของมดเองเนี่ยก็มีความต้านทานกับไมโครเวฟอยู่แล้วในระดับหนึ่งด้วยนะครับก็เลยทำให้ในบางครั้งที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมดมันไม่ตายนะครับแต่ก็ใช่ว่ามันจะทุกครั้งนะบางทีเนี่ยมดมันอาจจะหนีไม่ทันแล้วก็ตายจากแบบอาหารที่มันร้อนก็เป็นไปได้นะมันก็มีเหมือนกันไม่ใช่ว่าทุกตัวจะรอดแต่โดยรวมเนี่ยมดสามารถเอาชีวิตอยู่รอดในไมโครเวฟได้นั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นความรู้สนุกๆความรู้ที่เป็นเหมือนความรู้ทั่วไปรู้ก็ได้ไม่รู้ก็ดีถูกไหมแต่รู้ไว้ก็เป็นความรู้ที่น่าสนใจเหมือนกันแล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องราวชีวิตประจำวันที่หลายๆคนเนี่ยควรจะรู้เอาไว้นะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าแบบเออสิ่งมีชีวิตเล็กๆแบบนี้เนี่ยจะสามารถเอาชีวิตรอดในไมโครเวฟที่ทำให้อาหารสุกจนแบบโหควันฉุยควันแบบขึ้นมาเยอะมากๆเลยได้อะมดรอดได้เฉยและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ของ Mystery World ที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับยังไงในวันนี้นะครับผมถ้าชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burnout นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ